นี่สิพาพี่น้องมาเฮ็ดเล็บพี่น้อง วันนี้เราจะมาทำสวยกันทำเล็บจ้า สวัสดีสวีดัสพี่น้องป้องปาย <laughs> สู่ผู้สู่คน <laughs> วันนี้เราจะมาทาเล็บเด้อพี่น้องเด้อทาเล็บ ทาเล็บทำเล็บสวยรับทรัพย์ค่ะ แดงรับทรัพย์ท้องรับทรัพย์ต่อไป เงิน
แซ่บๆไปเลยนะ
เงินเข้ากระเป๋ารัวรัว <laughs> ช่างประจำตัวพี่น้อง <laughs> ช่างประจำตัว <laughs> ผู้ใดสนใจทักมาได้เด้อพี่น้อง
เบิ่งตัวเฮ็ดเล็บเด้อ VIP ขนาด
VIP มาเฮ็ดเล็บ <laughs> ช่างประจำตัว
พิกัดโพหังเนาะ
พิกัดโพหังเด้อผู้ใดสนใจทักมาเด้อพี่น้องเด้อพิกัดโพหังจ้า ราคาเป็นกันเองไม่มีเงินก็เซ็นไว้
อุ้ยสวัสดีอุ้ย
พอมีเงินก็เซ็นไว้
เขาอะไรนะ เขาโครงการสวยก่อนจ่ายทีหลังวะ
โอเค ช่างใจดี ช่างประจำตัว ช่างใจดีพี่น้อง ช่างคนสกลนครคนอีสาน
ใจดีผู้ใด พอใจเย็นพอ
ผู้ใดสน
หวานเย็น
ผู้ใดสนใจอยากเฮ็ดเล็บทักมาได้เด้อพี่น้อง
เฮ็ดแต่เช้าเท่าค่ำ มืดมืด
มันนั่งทำสมาธินะเป็นชั่วโมง 2 ชั่วโมงอยู่ไม่
ใจดีไม่พอใจเย็น เย็นคักพอดี
ไม่ลุกไปไหนเลย
รับงาน
เล็บช่างกะยาวคือกัน ช่างกะซาแล
ช่างกะซาแลทำสวย
บ่หลายกับปุ่มใส่ว่าซั่นติ แม่นบ่ สวยไหม
งาม งามอีหลี
ถ่ายมาใกล้ๆเล็บตัวนี้อย่าเอาหน้าสร้างคักเลย อีเฒ่ามันอ้วน
อีเฒ่า ข่อยว่าอีเฒ่าบ่ได้เด้ใหญ่ บักนั่นบักไปเอาไปข่อยว่าอีเฒ่าข่อยว่าบักเฒ่ามันเอิ้นข่อยอีเฒ่าโลด
สวนคือเด้อ
เป็นไงล่ะ บอกแล้วอย่าพูดภาษาไทยให้เขาได้ยินไอ้นี่เยอะใช่ไหม
ไม่ใช่ มันไปเรียนเอามา
อ๋อเหรอ
มันไปดูเอา
ว่ามันคือมักเอิ้นกูบักเฒ่าแท้ติ
คำใดที่ข่อยเอิ้นว่าให้มันจังซี้ มันเข้าไปเบิ่ง
ไปถามพี่กูเด้ ใกล้ๆ เล็บนะ มันกลืนกันไปไหม ตัวว่า ควรไปหาข้าวกินเลยนี่
อารยาก็ไม่ค่อยกินข้าวหรอก
กินกาแฟ
คักบ่ สวย
งามปะล้ำปะเหลือ
แปด